ความเยือกเย็นเกินใจคนหัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง
ครับตอนนี้ก็ทีมงานภูพานสะอื้นนะครับ ไม่มีโอกาสได้ดูหนังที่ตัวเองได้ร่วมกันทำนะครับ น้องอายุเพียงสิบห้าปีสามเดือนนะครับ ก็ต้องจากไปด้วยอุบัติเหตุนะครับผม ทีมงานประธานห้างและภูพานสะอื้นก็เลยมา ส่งน้องครั้งสุดท้ายนะครับน้องเคยถ่ายกับประธานห้างนะครับนี่หลายเหตุการณ์และน้องก็เคย บอกประธานห้างว่า อยากไปอยู่วงดอกเหมยเพชรนภาสมสุข
หลวงพี่ดอกเหมย
เออไปอยู่กับดอกเหมยให้ประธานฝากให้แต่ประธานยังไม่มีโอกาสได้ฝากแต่ว่าน้องก็จากไปแล้ววันนี้ พวกเราก็มาส่งน้องครั้งสุดท้ายครับผม
น้องนาน่า เป็นเด็กน้อยอายุวัยเพียง สิบห้า ปี ที่รักในอาชีพการเป็นแดนเซอร์ น้องเป็นเด็กที่ขยัน น้องมีความใฝ่ฝันที่อยากอยู่ในวงดังๆ จึงได้ฝึกการเต้น แล้วก็รับจ็อบออกงานตามวงหมอลำแถวบ้าน เพื่อหาประสบการณ์โดยบ่เกี่ยงค่าโต แลกกับเงินอันน้อยนิดเพื่อสิ่งที่ชอบ แล้วก็นำเงินนั้น มาแบ่งเบาภาระครอบครัว ถึงน้องนาน่าสิบ่มีบทบาทในหนัง แต่น้องนาน่า ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในหนังภูพานสะอื้นคือกัน น้องบอกกับทีมงานว่า อยากให้หนังเรื่องนี้ฉายไวๆ แต่สุดท้าย น้องก็บ่ได้เบิ่ง
ครั้งหนึ่งนะครับน้องเคยร่วมทีมงานประธานนะครับเคยร่วมถ่ายคลิปเคยร่วมงานคอนเสิร์ตงานหมอลำนะครับ ก็จะส่งน้องเป็นครั้งสุดท้ายด้วยผลงานเพลงนี้นะครับไม่จากกันวันนี้ พรุ่งนี้ก็ต้องจากนะครับส่งกันร้อยลี้พันลี้ก็ต้องจากกันอยู่ดีนะครับไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตและลมหายใจของน้องไว้ได้นะครับคงเหลือไว้แต่ความทรงจำครับผม ทีมงานภูพานสะอื้นขอแสดงความเสียใจกับน้องนาน่านะครับผมนายศพิญโยร้องเพลงเพลงนี้ให้น้องฟังเป็นครั้งสุดท้ายครับ